สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผมนะครับผมเช่นเดิมนะครับผมกับเซกายครับผมก็ช่องสำหรับที่มาพูดคุยที่เกี่ยวข้องกับสื่อต่างๆนะครับเช่นอนิเมะหรือหนังนะครับผมรีวิวด้วยนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอนิเมะนะครับเพราะช่องผมเป็นช่องที่กำเนิดมาโดยการพูดคุยเกี่ยวกับอนิเมะอยู่แล้วนะครับผมกับคนที่รีวิวตรงครับวิจารณ์ตรงครับดีคือดีก็คือแย่ครับวันนี้กับรายการที่มีชื่อว่าสามตอนแรกเป็นไงบ้างฮะนั่นเองครับผมก็จะเป็นรายการที่เราพูดถึงความรู้สึกอนิเมะนะครับผมในช่วงสามตอนแรกนั่นเองครับผมว่ามีดีมีแย่มีจุดน่าสนใจตรงไหนกันบ้างนะครับผมโดยใช้หลักการห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การรีวิว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือความรู้สึกจากรับชมนั่นเองครับผมโอเควันนี้กับการพูดคุยอนิเมะในซีซั่นสี่ สองพันยี่สิบสาม เช่นเดิมนะครับก็นับว่าเป็นซีซั่นสุดท้ายแห่งปีนะครับเราจะเข้าสู่ปียี่สิบสี่กันนะครับผมโอเคก็เรื่องนี้นะครับเราก็พูดคุยกันไปแล้วก็ตอนนี้ก็เหลือแค่ประมาณสิบเรื่องเท่านั้นนะครับก็จะจบโปรเจกต์สามตอนแรกแล้วก็ เป็นโปรเจกต์ที่บ้าบอมากนะครับที่เราจะพูดคุยกันกับอนิเมะเราทั้งหมดสามสิบเรื่องก็นับว่าเป็นการพูดคุยสามตอนแรกที่เยอะที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วนะครับผมโอเคก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากการชมด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามกันเสมอมาครับขอฝากช่องน้อยๆของวงการนี้นะครับขอบคุณมากครับผมโอเควันนี้นะครับอยู่กับการพูดคุยในซีซั่นสี่ สองพันยี่สิบสาม เรื่องที่ยี่สิบสองครับ เรื่องยี่สิบสองนะครับเป็นอนิเมะแนวแอคชั่น comedy กับซีรีส์ภาคต่อที่โคตรจะชื่อดังนะครับผมซีรีส์แนวครอบครัวเรื่องนี้นะครับซีรีส์ที่ดูได้ทุกเพศทุกวัยนะครับกับเรื่องราวของประเทศที่แบ่งเป็นสองฝั่งนะครับผมก็มียอด spy ทำภารกิจช่วยเหลือฝั่งนะครับผมออสเตรเลียจนได้รับภารกิจให้เข้าสร้างครอบครัวในฝั่งเวทาริสนะครับผมและมาแล้วบังเอิญได้แต่งกับสาวที่มีเบื้องเรื่องหลังเป็นนักฆ่าและมีลูกเลี้ยงที่อ่านใจได้ครอบครัวจอปลอมต่างคนต่างปิดบังสถานะตัวเองจะเริ่มต้นขึ้นครับผมนี่คือเรื่องราวของซีรีส์นี้นะครับก็มีซีรีส์ภาคต่ออีกครั้งหนึ่งในรอบหนึ่งปีนะครับก็โอเคก็เสียเวลาครับเราจะพูดกันเลยนะครับกับเรื่องที่มีชื่อว่า SPY x Family ซีซั่นสองครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับกับโปรเจกต์ SPY X กับ Family X ทั้งครอบครัวนะครับก็ภาคสองกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็เรารู้กันนะครับว่าซีรีส์ Spy Family ซีซั่นสองจะเป็นซีรีส์ที่มันมีความน่าสนใจมีความน่าติดตามมีเป็นซีรีส์แนวแอคชั่น comedy น่าติดตามเป็นซีรีส์ดูเพลินๆได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้เราก็ต้องรอดูกันนะครับผมกับเรื่องที่ยี่สิบสองแล้วพูดถึงกันในซีซั่นสี่ สองพันยี่สิบสามยกสับตอนแรกก็คือ Spy X Family ซีซั่นสองครับโอเคสำหรับเรื่องนี้นะครับถามว่าเราสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ไหนบ้างโอเคเรื่องนี้นะครับเราสามารถดูได้แบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทั้งหมดหกที่นะครับหกที่ใช่ปะหกที่นะครับผมก็มาเราพูดถึงใน YouTube นะครับถึงว่าเป็นอนิเมะเรื่องนึงที่มีถูกลิขสิทธิ์เยอะมากนะครับเราพูดถึงที่แรกกันก่อนครับใน YouTube ก็ผมก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งในรอบหนึ่งปีก็คือ Muse Thailand ครับผมก็ น่าจะไปตกลงลิขสิทธิ์กันถูกแล้วล่ะเออตกลงลิขสิทธิ์กันได้แล้วก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งนั่นตอนนี้รู้สึกว่าซีซั่นสองอาจจะเอากลับมาฉายอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมซีซั่นหนึ่งเออซีซั่นหนึ่งกับซีซั่นสองนะครับก็เอากลับมาแล้วก็ตอนนี้ไอซีซั่นหนึ่งอ่ะไอตอนซีซั่นหนึ่งเอากลับมาแล้วครับก็รอดูกันซีซั่นสองก็มิวไทยแลนด์เนี่ยจะยังไงต่อนะครับแต่ว่าก็ตอนนี้คือเราได้ดูที่มิวไทยแลนด์อีกครั้งหนึ่งก็คงไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วใช่นะครับก็คุยกันเรื่องลิขสิทธิ์แล้วก็เรื่องนี้โดยได้ YouTube ก็คือตัวมีไทยแลนด์นะครับส่วนอีกห้าที่ที่เหลือนะครับต้องโหลดแอปดูนะครับเราพูดถึงที่แรกก่อนนะจะพูดน้อยนิดนึงก็คือ Prime Video ครับซีซั่นนี้ Prime Video ก็เอาของลิขสิทธิ์เข้ามาดูจากเรื่องที่ Prime Video เข้าผมรู้สึกว่าแต่ที่อาจจะยังน้อยอยู่นะครับแต่ก็ดูจากอนิเมะในตัวของ Prime Video ก็นับว่าเป็นอนิเมะที่มันมีความสนใจอยู่เรื่องของพากย์ไทยอันนี้ก็เราดูกันนะพอแน่นอน Spy Family สองมีพากย์ไทยแน่นอนนะครับมีตัวต่อไปครับคือตัว Netflix ครับ Netflix ก็เอาเข้าเหมือนเดิมนะครับตั้งแต่ part แรกนะครับผมตามนั้นแหละแล้วก็ ทู ไอ ดี ครับ ทู ไอ ดี ก็ซีซั่นนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีพากย์ไทยไหม ทู ไอ ดี เอาเข้านะครับโอเคน่าจะมีแหละแต่ว่าตอนไหน นะครับตามนั้นมีอีกที่หนึ่งครับผม ไอชี อี ครับซีซั่นนี้ ไอชี อี ก็ของลิขสิทธิ์เข้ามาก็เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ที่สุดท้ายครับผมคุณหนาคุณตาคุณหน้าคุณหน้ากันดีครับผมก็คือตัวของบิบิลินะครับซีซั่นนี้ก็เอาบิบิลิของลิขสิทธิ์เข้ามาเหมือนเดิมนะครับโอเค ใครนะครับผมสะดวกได้แอปไหนนะครับสามารถดูได้ทั้งหมด หก ที่นะครับผมอยู่ใน YouTube ดูง่ายสุดมีไทยแลนด์ครับส่วนห้าที่ที่เหลือบางที่เสียตังค์บางที่ดูฟรีครับ Prime Video Netflix ทู ไอ ดี ไอชี บิบิลินะครับผมก็ขอมาสับหกที่นะครับก็อย่าไปเถอะเนาะขอลองนะมีลิขสิทธิ์ที่มันแบบมันเข้าถึงง่ายขนาดนี้มิวไทยแลนด์ใน YouTube ดูได้แล้วก็ดูฟรีครับผมอนิเมะดีอนิเมะแบบมีกระแสขนาดนี้ก็ต้องลองดูสักครั้งหนึ่งนะตามนั้นครับอย่าไปดูเถอะเลยคือมึงมีแบบอะไรเข้าถึงง่ายชิบหายวอดมึงยังดูเถื่อนอีกก็แบบมึงก็ตลกนะบางทีนะครับตามนั้นแหละโอเค เอาละก็มาพูดถึงความคาดหวังซีรีส์นี้นะครับโอเคเราย้อนกลับไปในการพูดคุยอนิเมะใน Spy Family ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ อ่าตั้งแต่พับตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วแล้วกันอ่า Spy Family นะครับเรื่องนี้ผมเคยทำสามตอนแรกรีวิวนะครับผมทั้ง part แรกนะครับสามตอนแรก part แรก Spy Family part แรกรีวิว part แรกแล้วก็จะเป็นรีวิว part สองของซีซั่นหนึ่งก็จะมีซีซั่นสี่ สามตอนแรกแล้วก็รีวิวไปแล้วก็ไปหาฟังกันได้นะครับในช่องของผมเนาะโอเคเอาล่ะก็เรื่องนี้ เรามาพูดกันก่อนว่า Spy Family ซีซั่นสองเนี่ยมันเป็นซีรีส์ยังไง Spy Family เป็นซีรีส์แนวแอคชั่น comedy เรื่องราวครอบครัวเรื่องราวอะไรต่างที่แบบเกี่ยวข้องกับตัวของอาเนียเกี่ยวข้องกับตัวของรอยเกี่ยวข้องกับตัวของยอนที่เรียกว่าเป็นซีรีส์ครอบครัวต่างที่ดูแล้วอบอุ่นหัวใจและเป็นซีรีส์ที่เข้าถึงง่ายใครๆหลายคนทั้งเด็กและผู้ใหญ่เข้าถึงง่ายทุกคนครับไม่ได้เป็นซีรีส์ที่เป็นซีรีส์ที่มันเน้นแบบอะไรที่มันมีความผู้ใหญ่นะเป็นซีรีส์แนวเด็กแนวดูเรื่อยๆทั่วไปเด็กๆชอบอะไรได้แต่ ในความรู้สึกผมอะซีรีส์เนี่ย เป็นซีรีส์ที่เอาตรงก็คือมันเป็นซีรีส์ดูเรื่อยๆนั่นแหละครับตามที่ผมพูดไว้มันเป็นซีรีส์ดูเรื่อยๆฉันอ่ะมันจะเป็นซีรีส์ที่สามารถดูได้อีกทีประมาณ สองสาม ปีก็ได้มันไม่มีปัญหาอะไรมันไม่ได้เป็นซีรีส์ที่เนื้อหาอะไรต่างมันไม่ได้มีความสำคัญหรือเนื้อหามีความอะไรต่างกว่านั้นนอกจากเนื้อเรื่องบางอย่างมันก็ไม่เดินใช่ไหมแต่ก็ต้องยอมรับตรงครับ Spy Family ซีซั่นสองมันเป็นซีรีส์ที่มันก็ดูเพลินอ่ะเออมันก็แค่ดูเพลินเฉยๆมันไม่ได้เป็นซีรีส์ที่ดูแบบดูแล้วจะ enjoy ได้ขนาดเท่าไหร่ในมุมมองผมนะคือมันซีรีส์แค่ดูเพลินดูฆ่าเวลาต่างแต่ถ้าจะดูเรื่องความสนุกอะไรต่างผมรู้สึกว่ามันจะมีซีรีส์แนว comedy อะไรดีๆมากกว่าที่นำเสนอได้ดีกว่าในมุมมองผมนะฉะนั้นซีรีส์ในมุมมองผมเป็นซีรีส์ที่มันก็แค่ในระดับกลางๆในมุมมองผมอาจจะเป็นซีรีส์ที่อ่ะเคดูเพลินดูฆ่าเวลาได้แต่สำหรับผมนั้นตอนนี้คือ Spy Family มันแค่ซีรีส์ธรรมดาในมุมมองผมครับโอเคก็ในภาคสองถามว่าความคาดหวังของผมคืออะไรก็ความคาดหวังของผมผมคิดกันง่ายๆก็คือขอให้เป็นซีรีส์ที่มันมีความดูเพลินดูความน่าสนใจมากขึ้นแล้วกันเพราะเนื่องจากว่าใน part ที่สองมันเป็นซีรีส์ที่ผมมองด้านของซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ธรรมดานะแต่อะซีซั่นสองอาจจะเป็นซีรีส์ที่แก้ตัวจากไอ้ part แรก part สองตรงนั้นก็ได้อันนี้อาจอาจจะต้องรอดูกันนะครับสำหรับผมเพราะว่ามันก็นะคือมันจะตามดูซีรีส์ในต่อเพราะว่าเนื้อเรื่องของมันอาจจะยังไม่ได้เดินขนาดแต่อาจจะมีเรื่องเรื่องแบบกินใจเนื้อเรื่องของตัวละครอะไรต่างที่อาจจะสามารถนำเสนอได้ดีก็ได้อันนี้ก็ผมก็รอดูกับ Spy Family นะครับโอเคซื้อทำเหมือนเดิมวิสโดโคเวิร์กนะครับผมก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งกลับมาคู่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็รอดูแล้วกันนะเรื่องของงานภาพของสองตัวนี้จะเป็นไงต่อไปงานภาพดีขึ้นแย่ลงยังไงอันนี้ก็ต้องรอดูกันกับตัวอนิเมะนะครับโอเคผู้กำกับและคนเขียนบทนะครับโอ้ คน ภาคนี้คนผู้กำกับสองคนนะครับภาคนี้มีผู้กำกับสองคนนะก็ผู้กำกับนะครับฟูยุฮาชิคาชิอังคิโร่นะครับก็เป็นผู้กำกับคนเดิมจากสองภาคแรกนะครับก็คือซามูไรเบจอนฮันเตอร์ฮันเตอร์การบัตเตอร์อย่างนี้ก็คือซีปังสวินสีเลือดกันดั้มยูนิคอร์นลีศูนย์ศูนย์เก้าหกโดโลสองพันสิบเก้าแล้วก็ตัวของ Spy Family สองภาคก่อนนะครับแล้วก็คนเขียนเอ่อแล้วก็ผู้กำกับคนใหม่คนหนึ่งก็คือตัวฮาดะทาคาฮิโร่จากซีรีส์ผู้กำกับ Idol Master Side M นะครับผมแล้วก็เป็นผู้ช่วยกำกับ Idol Master Singara Go Spy Family สองภาคก็คือก็คือตัวของฮาราดะทาคาฮิโร่เนี่ยเคยเป็นผู้ช่วยกำกับของ Spy Family ทั้งสองภาคมาก่อนแต่ว่าตอนนี้เขาได้เขาเขาได้ทำหน้าที่ใหญ่ก็คือการกำกับนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของเขานะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเรื่องที่สองของเขาแล้วกันเพราะเขาเป็นผู้ช่วยกำกับของ Spy Family ก่อนแล้วก็ได้มากำกับในภาคสองนะครับโอเคคนเขียนบทครับผมโคเฮยุจิอิจิโร่นะครับซึ่งก็เป็นคนเขียนบทคนเดิมนะครับจะให้คนเขียนบทหน้าใหม่ขอโทษขอโทษเอ่อเปลี่ยนคนเขียนบทครับภาคนี้เปลี่ยนคนเขียนบทนะครับผมก็คือตัวของคนเขียนบทก็คือโอเคอุจิอิจิโร่จากซีรีส์สมองกลนักสู้หุ่นรบเทวดาอาสุอาสุมาไดโอนะครับโรงเรียนป่วนโรงเรียนบ้องโคกิอาร์ตอากิคุโนะลูลุสนะครับชิโกฟูมิโกเอ่อกิติคาปฏิวัติพาราชันปฏิวัติเครื่องจักรวากาฟเคนโทซิจิโนะคาเนบารินะครับพิเซเบสปอน เอส เค เอ ฟินิตี้มอวิสุดกันดั้มแม่มดจากการคูสองภาคแล้วก็ดูแปดซีโร่นะครับตามนั้น แล้วก็เรื่องนี้มีผู้ช่วยคนเขียนบทนะครับก็คือตัวของอาเชอายุมุจากซีรีส์คนเขียนบทเดวิดไลท์ฝากฝันวิเศษโคโตคนหมอประหลาดลามูเนะนะครับคนที่ชื่อไอทำไมดีเกนน่ารักนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งครับทานิมุระเดซิโรจากซีรีส์สาวน้อยเวทมนต์จอมพลังการมามามาโฮโชโจเมจิโคเดสทรอยเยอร์ครับตามนั้นก็ฝ่าย <laughs> ทีมงานเยอะนะเรื่องนี้นะครับก็เราดูกันว่าคนเขียนบทเปลี่ยนผู้กำกับก็มีการใช้ผู้กำกับอีกคนหนึ่งมาช่วยก็ต้องเราดูว่าซีรีส์เป็นซีรีส์ที่นำเสนอได้ดียังไงกันบ้างนะครับโอเคก็ไม่เสียแล้วครับเราพูดถึงความรู้สึกหลังรับชมนะครับรีวิวไม่ spoil เนื้อหานะครับก็พูดถึงสามตอนแรกนะครับโอเคมาเรื่องย่อนะครับเรื่องย่อประเทศที่แบ่งเป็นสองฝั่งครับออสเตรเลียกับเอทาลิสนะครับสนธยาสนธยาสปาที่ผ่านวิกฤตช่วยฝั่งออสเตรเลียนะครับผม จนได้รับภารกิจสำคัญให้เขาสร้างครอบครัวในฝั่งเมทัลนะครับแต่มันก็ได้แต่งกับสาวที่มีเบื้องหลังเป็นนักฆ่า และมีลูกเลี้ยงที่อ่านใจได้ ครอบครัวจอมปลอมที่ต่างคนต่างปิดบังสถานะตนเองจึงได้เริ่มต้นขึ้นครับผมก็เรื่องราวประมาณนี้นะครับของซีรีส์ Spy Family Season สองนะครับผมแล้วก็ซีแล้วก็ทุกภาคที่ผ่านมาเนาะโอเคคะแนน เอ็ม แอล และ AniDB นะครับคะแนน เอ็ม แอล และ AniDB อยู่ในเกณฑ์ที่ยอดเยี่ยมนะครับก็คือ เอ็ม แอล ครับ แปดจุดสองเก้า ครับสูงนะแล้วก็คะแนน AniDB ครับผม แปดจุดหนึ่งสาม ครับผมสูงทั้งคู่เลยนะ แหม แหมมันสูงทั้งคู่จริงๆเลยก็ตามนั้นนะครับซีรีส์นี้ก็เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับตัวของสามตอนของซีรีส์นี้นะครับผมโอเค อ่าซีรีส์นี้ โอ้ยังไงดีนะคือ คือในความรู้สึกผมอะไอตัวของซีรีส์เนี่ยนับว่าเป็นซีรีส์อีกซีรีส์หนึ่งที่ ผมพูดกันจากใจตรงๆนะครับก็ผมผมพูดตั้งแต่เรื่องของไอความคาดหวังของผมแล้วว่าเออผมมองว่าซีรีส์เนี่ยมันเป็นซีรีส์ยังไงเพราะฉะนั้นอ่ะในสามตอนแรกอ่ะ ในมุมมองผมอ่ะในสามตอนแรกของซีรีส์ Spy Family ถามว่าเนื้อเรื่องที่คุณต้องการที่อยากนำเสนอของ Spy Family ภาคสองเนี่ย คุณต้องการในลักษณะไงสำหรับผมอ่ะ Spy Family ซีซั่นสองอ่ะมันเป็นซีรีส์ที่ เนื้อเรื่องของมันอ่ะอาจจะไม่ได้เดินอะไรขนาดนั้นเท่าไหร่ในมุมมองผมนะแต่การนำเสนอของซีรีส์นี้สิ่งที่ผมรู้สึกชอบตัวของซีรีส์นี้นิดนึงก็คือในด้านที่ มันเป็นความ comedy ที่ดูได้มันเพลินนี่แหละนั่นแหละครับผมถึงแม้ว่าจะเป็น comedy ที่มันแบบมันไม่ได้ตลกโปกฮาอะไรก็ตามแต่ด้านที่ดีในสามตอนแรกคือในมุกของมันไม่มีมุกที่น่ารำคาญนะมันเป็นมุกที่แบบตามเดินการเดินเรื่องตามสไตล์ Spy Family ที่มันก็พูดตรงว่ามันควรจะเดินอย่างนี้ตั้งแต่แรกเออมันควรจะเดินอย่างเงี้ยไม่ใช่เดินมุกแบบน่ารำคาญมุกแบบแบบมุกแบบน่ารำคาญนะมันมีหลายเรื่องไอตัวของซีนในภาคที่สอง Spy Family มันมีมุกน่ารำคาญฉะนั้นอะในซีซั่นสองอะถ้าที่ผมดูสามตอนแรกอะมุกน่ารำคาญถามว่าเยอะไหมไม่เยอะเลยครับน้อยเลยแหละไม่มีเลยแทบไม่มีเลยนะตอนนี้แต่อาจจะมีในภาคหลังๆก็ได้ซึ่งผมไม่ชอบมุกอย่างนี้ฉะนั้นก็ขอให้แก้ไขตรงส่วนนี้นะครับสามตอนแรกก็ ด้านของเนื้อเรื่องมันถามว่ามันมีเนื้อเรื่องอะไรขันไหมอาจจะมีการเนื้อเรื่องที่แบบมีการพัฒนาการตัวละครอย่างเช่นแบบอันนี้เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างแบบลอยฟอร์เจอร์ยอนอาเนียหรือตัวของบอลหรืออาจจะมีแบบ ในภาคเนี่ยสิ่งที่มันมีโฟกัสมากขึ้นนะก็คือเรื่องราวพวกตัวละครเสริมนี่แหละอย่างเช่นพวกแบบอ่ายังไงดีอย่างเช่นพวกแบบไอ้น้องชายอะไบออนยูริอ่ะตัวของยูริหรือตัวของพวกแบบไอ้เพื่อนของอาเนียอย่างเงี้ยก็ภาคนี้ก็มีบทของความเป็น slice of life ต่างอะไรตามนะซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีในภาคนี้ที่การนำเสนอตัวละครเสริมที่มันมีมิติอะไรต่างมากขึ้นมียูริที่เราแบบเราก็รู้มากขึ้นว่าตัวยูริมีบทบาทยังไงมีการเล่าเรื่องยังไงบ้างมีการเชิญยังไงบ้างคือในภาคนี้ถามว่ามันมีเนื้อเรื่องที่อาเกี่ยวข้องกับเหล่าตัวละครไหมอาจจะไม่ได้มีแต่ว่ามันมีเนื้อเรื่องที่อ่ามันได้โฟกัสโลกใบนี้ว่าไอ้โลกของ Spy Family เนี่ยมันมีมันมีเนื้อเรื่องในทรงลักษณะยังไงอย่างเช่นแบบอ่าในเหตุการณ์ของเมืองแห่งนี้มันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยอาจจะมีการเกริ่นตรงนี้หรือการทำภารกิจของตัวของลอยที่แบบว่าลอยผมเรียกลอยแล้วกันในการทำภารกิจอะไรบางอย่างตัวของลอยก็ไปเจอภารกิจที่มันเกี่ยวข้องกับตัวละครตัวละครหนึ่งอะไรเนี้ยซึ่งในภาคนี้การนำเสนอตรงนี้ผมรู้สึกว่าถ้าเขาเล่าได้ดีมากกว่านี้ผมรู้สึกว่าไอซีรีส์ Spy Family เนี่ยมันจะเป็นซีรีส์ที่ มันน่าจะติดตามได้มากกว่านี้ในมุมมองผมนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับโอเคสิ่งที่ผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นส่วนที่ดีส่วนหนึ่งของซีรีส์นี้ก็คือในด้านที่ มันเป็นซีรีส์ที่ดูเพลินเนี่ยแหละอาจจะมีปัญหาตรงด้านที่บอกว่ามันอาจจะไม่ถึงขั้นแบบเป็นซีรีส์ที่ดูเอาแบบอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วไงดูเอามุกตลกฮาๆอย่างนั้นแต่อาจจะมีแบบเป็นเรื่องของมีมอะไรต่างซึ่งบางซีนมันก็เป็นซีรีส์ที่ทำได้ฮาอยู่แต่ก็ยอมรับตรงครับบอกว่าไอ้ด้านของเนื้อเรื่องมันนะมันอาจจะไม่ได้มีมากขนาดนั้นเท่าไหร่นะครับผมในมุมมองผมนะก็สรุปง่ายๆนะครับของซีรีส์ Spy Family Season สองอ่ะจริงๆแล้วซีรีส์นี้มันมันไม่น่ามีอะไรพูดเยอะเท่าไหร่หรอกพูดแบบจริงๆแล้วครับพูดแบบความรู้สึกของผมมันประมาณ สามสี่ นาทีมันก็จบแล้วตอนที่ผมพูดไปช่วงเกริ่นนำก็คือซีรีส์เนี่ยเราไม่ได้เป็นซีรีส์ที่เราจำเป็นต้องสนเนื้อเรื่องอะไรตลอดขนาดนั้นก็ได้สิ่งที่พวกเขาอ่ะสิ่งที่พวกเราต้องการก็คือความดูเพลินความแต่ว่าความดูสนุกสนานความที่เราแบบดูกับครอบครัวอะไรต่างซึ่งซีรีส์นี้ตอบโจทย์ทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อาจจะเป็นข้อเสียสำหรับตัวผมหรือใครหลายคนที่อาจจะไม่ชอบซีรีส์นี้ได้ที่แบบว่ามันก็ได้แค่เนี้ยแหละครับมันก็เป็นซีรีส์ที่แบบดูมันสบายเนื้อเรื่องมันไม่ต้องคิดเยอะเลยนะแต่ว่าถ้าได้แค่นี้หรือเนื้อเรื่องที่มันแบบมันมีเนื้อคือความรู้สึกผมคือจะพูดไงดีคือความรู้สึกผมคือไอซีรีส์ดูมันเพลินเงี้ยโอเคถามว่ามันเป็นซีรีส์ดูมันเพลินสนุกสนุกมีความ comedy มุกฮาบ้างมุกแย่บ้างมุกธรรมดาบ้างอะไรก็ตามแต่สิ่งที่พวกเราต้องการหรือสิ่งที่ผมต้องการผมรู้สึกว่าขอให้มันมีเนื้อเรื่องที่ผมรู้สึกว่าผมติดตามอะไรหลายๆอย่างได้มากกว่านี้ได้ไหมในมุมมองผมอ่ะเพราะ Spy Family เนี่ยในการเกริ่นนำเนื้อหาต่างของแต่ละตัวละครอ่ะมันทำได้น่าสนใจมากๆยอนเอยยอนฟอร์เจอร์เอยตัวของยอนลอยตัวของอาเนียตัวของบอลอันตัวอะไรต่างๆที่มันโผล่มาผมรู้สึกว่ามันสามารถหยอดอะไรหลายๆอย่างแบบสามารถสร้างปมสร้างเนื้อหาอะไรต่างหรือสร้างที่แบบว่าสร้างตัวละครที่มีปมประเด็นรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่มันมีเสน่ห์มากขึ้นไม่ใช่แค่มีเสน่ห์แค่สามตัวละครอะในมุมมองผมอะให้ตัวละครเสริมที่มันโผล่มาโผล่ต่างผมรู้สึกว่าโอเคมันเป็นตัวละครที่โอเคมันมีเนื้อเรื่องมันมีปมประเด็นมันมีให้เรากินใจอะไรต่างแต่ว่าจุดที่เราจะโฟกัสจริงๆทุกๆคนอะโฟกัสแค่สามตัวละครส่วนที่เหลือมันแค่เป็นตัวประกอบเฉยๆอะจนผมรู้สึกแบบ ถ้าคุณจะโฟกัสเนื้ออะไรจริงๆอะผมผมว่าคุณจะมีเนื้อเรื่องอะไรต่างๆที่คุณแบบใส่เข้ามาแล้วเกี่ยวข้องกับตัวละครหรือเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สำคัญให้มันยอมรับให้มันเป็นอะไรที่ดีมากกว่านี้แต่ว่าก็เข้าใจอยู่อะมันเป็นซีรีส์ดูเอาทั้งครอบครัวมันไม่ใช่ซีรีส์ที่ต้องคิดเยอะกันเลยขนาดนั้นนะเออเข้าใจได้ส่วนเรื่องแอคชั่นณตอนนี้คือ แอคชั่นของ Spy มันเฉยๆครับตอนนั้นแหละมันไม่ได้มีแอคชั่นที่วิเศษวิโสอะไรขนาดนั้นหรอกไม่ใช่เป็นแอคชั่นที่ดูสนุกสนานนั่นน่ะมันเป็นแอคชั่นที่บอกว่าอ่ะแป๊บเดียวก็จบแล้วอะไรประมาณนี้นะครับก็ซีรีส์นี้ผมพูดง่ายๆว่ามันเป็นซีรีส์ที่โอเคมันแค่ดูเพลินดูสบายๆดูฆ่าเวลาได้แต่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาเรื่องนึงในวงการอนิเมะทั่วไปแหละครับใช่ที่แบบคะแนนมันสูงเนี่ยในความรู้สึกผมคือคะแนนมันสูงเพราะว่าโอเคแรงแฟนคลับล้วนๆนั่นแหละจริงๆแล้วคะแนนนี้ก็ถามว่าเป็นคะแนนปรากฏการณ์เป็นคะแนนแบบอนิเมะแบบบูมบูมไหมก็อันนี้คือคะแนนอนิเมะบูมบูมเนี่ยแหละครับแต่ตอนนั้นแต่ว่า ในความรู้สึกผมว่าไอซีรีส์ประมาณเนี้ยมันควรที่จะเหมาะกับคะแนนระดับแบบเจ็ดมากกว่าเจ็ดจุดอะไรมากกว่าแต่ว่าแบบอ่าได้แปดขึ้นมาโอเคอ่าได้แปดโอเคมันเป็นเรื่องที่แบบ very good มันเป็นเรื่องที่ดูเพลินแหละแต่ว่าไอเรื่องที่ดูมันเพลินกับความเป็น comedy แนว comedy ของคล้ายๆ Spy Family อ่ะไม่ใช่แนวคล้ายกันคือเป็นความเป็น comedy อ่ะผมรู้สึกว่าไอความเป็น comedy slice อ่ะบางเรื่องทำได้ยอดเยี่ยมกว่าด้วยซ้ำตามนั้นแต่ว่าคะแนนดันน้อยกว่า Spy Family ก็เข้าใจอยู่แรงอวยมันแรงอวยมันน้อยนะตามนั้นนะครับแต่ก็สำหรับผมคือโอเคมันเป็นซีรีส์ดูเพลินน่าสนใจอาจจะดีกว่าในช่วง part แรกอ่ะดีดีกว่า part ที่สองตอนปียี่สิบเอ็ดก็ได้ตอนปียี่สิบสองก็ได้แต่ว่าอันนี้ก็ต้องเราดูกันนะเพราะตอนนี้มันมีแค่สามตอนแล้วเนาะโอเคเรื่องงานภาพอ่ะโซได้ทำ CloverWorks นะครับกับตัววิสโรถามว่าเรื่องงานภาพทำได้ยอดเยี่ยมไหมอันนี้ก็ต้องพูดว่าตามมาตรฐานที่พวกเขาทำได้ตอน Spy Family ซีซั่นสองกันเรื่องงานภาพเสน่ห์เอกลักษณ์ของอะไรต่างๆเขารู้สึกว่างานภาพงานแอนิเมชั่นเรื่องนี้ไม่ได้มีจุดที่เรารู้สึกแบบน่าสนใจมากแล้วโดยเฉพาะเพลงเปิดเพลงปิดนะคือยกเว้นเพลงเปิดเพลงปิดแหละคือเพลงเปิดเพลงปิดแม่งแบบแม่งทำได้ดีมันอาจจะดีกว่า part สองเลยซ้ำอ่ะเอาดีกว่า part แบบ part ที่สองตอนนู้นด้วยซ้ำอ่ะนะครับตามนั้นแหละเดี๋ยวเราค่อยพูดกันแล้วกันโอเคเรื่องงานภาพก็ตามมาตรฐานของเขาอะที่ทำได้ดีตั้งแต่ Spy สองแล้ว Spy part แรกกับ part สองแล้วครับโอเคเรื่องของ sound ประกอบก็นักพากย์ก็พากย์ที่ดีหมดครับตามนั้นพากย์ที่ดีหมดเลยส่วนเพลงเปิดเพลงปิดนะก็เพลงเปิดร้องโดยอาโตะนะครับผมอาโดะแล้วก็เพลงปิดโดยร้องโดยวงดี้นะครับ โอ้เพลงเปิดเพลงปิดภาคนี้สร้างสรรค์อ่ะมันทำให้ผมรู้สึกแบบรำลึกถึงบรรยากาศตอนทำตอนที่เพลงเปิดเรานั่งฟังเพลงเปิดเพลงปิด Spy x Family part หนึ่งอ่ะตอนปียี่สิบสองนู้นอ่ะเออตอนปียี่สิบสองอ่ะใช่ไหมยี่สิบสองยี่สิบเอ็ดวะยี่สิบสองนั่นแหละตอนปียี่สิบสองที่เราเห็นว่าเออมันมีเรื่องของแบบเรื่องของการขยับงานแอนิเมชันอะไรต่างที่มันดูสร้างสรรค์อ่ะมันไม่ใช่ของเหมือน part สองที่แบบเป็นงานแบบงานงานแอนิเมชันอะไรเฉยๆที่ไม่ได้มีงานที่มันสร้างสรรค์ขนาดนั้นอ่ะผมชอบงานเพลงเปิดเพลงปิดของใน part แรกแล้ว part แล้วตัวซีซั่นสองทำให้เราเห็นว่าเอ้ยไองานสไตล์เงี้ยผมชอบอะไรแบบนี้มากกว่านะครับส่วนเรื่อง sound ประกอบเรื่องนี้โอเคส่วนที่ดีด้านหนึ่งของซีรีส์นี้คือ sound ประกอบกันนะผมเพราะ sound ประกอบเรื่องนี้แม่งดีจริงอันนี้ผมแนะนำให้คุณลองไปฟัง sound ประกอบของมันดูครับตามนั้นโอเคก็เราสู่คะแนนช่วงสามตอนแรกของ Spy Family Season สองครับ Spy Family Season สองเป็นเรื่องราวของเป็นแนว action comedy ครับขอโทษเป็นแนว action comedy กับเรื่องราวของแบบสนธยาสุดยอด spy แล้วภารกิจเนี่ยเขาสร้างครอบครัวแต่บังเอิญก็มีสาวที่มีเบื้องหลังนักฆ่าลูกอ่านใจได้แล้วก็มีหมาที่แบบกำหนดอนาคตมาที่เรียนรู้อนาคตได้อะไรตามก็เป็นซีรีส์ดูเพลินๆดูอบอุ่นหัวใจเป็นซีรีส์ดูได้ครอบครัวตามแต่ก็ตามนั้นครับผมซีรีส์นี้มันเป็นซีรีส์ที่มันก็ว่าในความมุมมองของผมมันเป็นซีรีส์ที่มันได้แค่นี้แหละครับมันเป็นซีรีส์ธรรมดาธรรมดาเรื่องซีรีส์นึงที่ในบางนี้ก็เป็นซีรีส์ที่ธรรมดาเกิดจะไปโอเคมากขึ้นแล้วกันเพราะว่ามุกอะไรของมันมันค่อนข้างที่จะลงตัวขึ้นมันมีเรื่องราวตัวละครอื่นที่มันก็มีบทบาทมากขึ้นเลยตามแต่ว่าจุดที่เราโฟกัสไม่ได้จริงคือสามตัวละครแหละที่ไม่รู้กันว่าเนื้อเรื่องของมันมันจะไปได้ไกลมากกว่าไหนในมุมมองผมแต่ก็เป็นซีรีส์ดูครอบครัวอุ่นหัวใจที่ความเป็น comedy ซีรีส์นี้อาจจะไม่ได้สุดเท่าไหร่ในมุมมองผมนะครับโอเค ก็ Spy Family Season สองครับสามตอนแรก ห้าจุดห้า ครับ ห้าจุดห้า คะแนนเท่านั้นนะในมุมมองผมเพราะว่าผมพูดไปแล้วในช่วงเกริ่นนำว่าคือซีรีส์ Spy Family มันเป็นซีรีส์ที่แค่ดูเพลินกับดูข้ามไปเฉยๆเว้ยคือไปเปิดในทีวีแล้วนั่งดูนั่งเล่นโทรศัพท์นั่งเขียนทำงานอะไรต่างคุณได้แค่นั้นแหละครับซีรีส์ Spy Family กันสองมันเป็นซีรีส์ที่เนื้อเรื่องคนต้องโฟกัสและติดตามขนาดนั้นมันเป็นซีรีส์ที่บอกว่าอ่ะไม่คุณยังไม่ได้ดูแต่ภาคแรกคุณสามารถกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งตอนปียี่สิบสี่แล้วคุณสามารถคุยกับคนรู้เรื่องได้อะ ตามนั้นเลยมันคือซีรีส์ที่แบบมึงไม่มึงไม่ต้องรีบดูอะไรขนาดนั้นอ่ะก็รู้แค่กระแสว่าเอากระแสเรื่องนี้มันแดงเว้ยเดี๋ยวมึงค่อยไปเวลาดูแบบประมาณปียี่สิบสี่ปีหน้าแล้วค่อยมาดูอีกรอบหนึ่งก็ได้อะไรเงี้ยค่อยมาดูก็ได้อะไรเงี้ยมันเป็นอย่างงี้ครับซีรีส์ Spy Family ภาคสองเพราะว่าเนื้อเรื่องของมันที่คุณต้องการจะโฟกัสจริงๆอ่ะคุณไม่จำเป็นต้องมันยังไม่มีขนาดนั้นอาจจะมีเรื่องของตัวละครที่มันมีบทบาทขึ้นมีการขยายของจากอาซีซั่นหนึ่งมามายังซีซั่นสองนี่อ่าโอเคอาจจะมีมากขึ้นแต่ในสำหรับมุมมองผมอ่ะ Spy Family ซีซั่นสองมันก็เป็นซีรีส์ที่อ่าเนื้อเรื่องมันก็ธรรมดากลางๆตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วอาจจะมีการหยอดเนื้อหาที่ไม่มีความสำคัญมากอันนี้ก็ต้องรอดูอีกเก้าตอนที่เหลือจะเป็นยังไงประมาณนี้นะครับแต่ณตอนนี้คือ มันเป็นซีรีส์แค่ดูเพลินดูข้ามเวลาแต่มันธรรมดาสำหรับผมตอนนั้นครับโอเค Spy Family ซีซั่นสองครับถามว่า ห้าจุดห้า เหมาะสมไหมประสบการณ์ทั้งปวงครับแต่ถามผมแนะนำไหม อ่าใครชอบดูความเพลินสบายๆผมก็ขอแนะนำซีรีส์นี้แล้วกันนะครับโอเค Spy Family ซีซั่นสองครับผมให้ ห้าจุดห้า คะแนนสามตอนแรกครับโอเคจบแล้วกันผู้เคยในซีซั่นสี่ สอง สามครับในช่วงสามตอนแรกนะกับรายการสามตอนแรกเป็นไงบ้างฮะครับไม่ชอบเลยติดตามด้วยแล้วก็ขอฝากกันชมด้วยนะครับผมก็เรื่องหน้าจะเป็นยังไงก็ต้องติดตามชมนะครับผมแค่นี้ก่อนพบใหม่เรื่องหน้าครับฝันดีครับบ๊ายบาย